มาทำแกงหน่อไม้บงหวาน สดๆ กินสวยกันครับ อ่ะ มาดูทุกคน หน่อไม้ขึ้นเยอะมากเลยฮะ หน่อไม้หลังบ้านครับตอนนี้ ดูครับ หน่อไม้บงหวานแบบหน่อใหญ่มาก วันนี้เราจะทำการหาวัตถุดิบสดๆเลยนะครับ แกงกันสดๆ หาวัตถุดิบกันสดๆเลย เอาโอ้โหพลาดเลย โอ้โหดู เยอะมากทุกคน ตรงนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ มา นี่ทุกคนดู โอ้โหดูครับกำลังขึ้นเต็มดูดิ หน่อใหญ่ๆอยู่ข้างใต้นู้นเต็มเลยนะทุกคน โอ้โหดูเลี้ยงสั่งหลังเลย สุดยอด เอาไปเอาไปให้หมด งานนี้ อืมอ่ะปอกกันสดๆเลยครับทุกคน เยอะมาก หน่อไม้ก็เยอะ ยุงก็เยอะครับ แกงกันสดๆในป่าเลยทุกคน หาวัตถุดิบกันสดๆในป่าแบบนี้ได้ฟิลมากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำหน่อไม้นะครับผมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้บงหวานนะครับอ่าน่าจะไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ หรือว่ามีนิดเดียวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ใครที่มีความรู้นะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะว่าหน่อไม้หวานเนี่ยมีสารไซยาไนด์หรือเปล่านะครับ หรือว่า เอฟ ซี ที่ดูอยู่หรือว่าคุณหมอนะครับที่ดูอยู่นะครับ ยังไงก็ช่วยให้ความรู้พวกพวกกับผมแล้วก็อ่า เอฟ ซี ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะใครที่มีความรู้ จากนั้นมาเก็บใบยะนางครับผมสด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 ๆกันไปเลย เดี๋ยววันนี้มาคั้นใต้เครือใบยะนางเลย ทุกคนมาสุดจริงครับ สุดจริงครับวันนี้ <laughs> ยี่เลยใบยะนางอืมนี่ดูวิธีฮะ ผู้ชายก็ทำกับข้าวเป็นนะครับผมบอกเลยไม่ใช่ขี้ขี้ขยี้เลยขยี้ให้มันออกเขียวๆนะฮะแป๊บเดียวเขียวปื้อแล้วดูทุกคนยะนางแบบมามาดูใกล้ๆเลยทุกคนมานี่เขียวปื้อขันอยู่ใต้เครือมาเลยฮะวันนี้เอาสดๆทุกอย่างนะครับผมหลังจากขยี้เสร็จนะครับ กรองเลยโอ้โหดูน้ำเขียวปื๋อดูใบยะนางกับหน่อไม้นี่คู่กันนะครับผมมา กรองต้องกรองนะฮะเพราะว่ามันต้อง กรองเศษ ใบใบยะนางนะครับดู ไม่ให้มันลงไปในหน่อไม้ ต่อไปจุดไฟเลยนะครับผม ต่อจากนั้นมา มาเอาตะไคร้สดๆเลยนี่ ฝนตกใส่แล้วทุกคนไม่ต้องกลัว หั่นใส่เลยนะครับ แกงหน่อไม้ต้องใส่หัวตะไคร้ด้วยหัวขี้ไคลนะครับเอาน้ำพริกมาใส่เลย นี่พริกสดสดสดจากต้นครับทุกคน หั่นใส่ด้วยนะครับ ผ่ากลางก็พอไม่ต้อง ไปทุบไปอะไรเยอะนะครับนะครับ ใส่ไปเลยบางอันก็เด็ดใส่ไปเลยเป็นลูกโดดนะครับทุกคน ผ่ากลางเพื่อให้มีรสเผ็ดออกมานิดนึงนะฮะ ใครที่ชอบเผ็ดมากก็ รอลูกโดดไปนะครับดูฮะสดๆจากต้นเลยทุกคน อือหือพริก ปลอดสารพิษนะครับผมอยู่บ้านเราไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่มีแน่นะครับ ดู น้ำฝนจากธรรมชาติด้วย ใส่เยอะๆไป ดูสดๆเลยทุกคน บวบนะฮะ หั่นใส่หม้อเลยทุกคน นี่ สดของจริงฮะ ใครว่าผมขี้โม้ บอกเลยปลอดสารพิษนะครับ โอเค อันนี้เก็บไว้ให้แม่ <laughs> เอา ต่อไปนะครับ ฟักทองนะครับผม ฟักน้อย อือหือ หั่นเลยทุกคน บอกเลยว่าของแท้ อันนี้ขอหมดลูกเลยแล้วกันเพราะมันลูกเล็กนะครับ ว้าสุดยอด อ่ะ ใส่ดอกด้วยครับทุกคน นี่โหมามาตามมา ไปใส่ไปเลย ต่อไปปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าเอาแต่น้ำก็พออย่าไปเอาตอนมันนะฮะเดี๋ยวมันมีก้าง เกลือนิดนึงนะครับเกลือผงชูรส อุ้ยเห็ดละโงก โอ้โหหมานจริงๆทุกคนดู โอ้โห ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โหหมาหั่นใส่เลยทุกคนโอ้โห หั่นใส่ได้เลยนะฮะ เห็ดละโงกนี่ก็โอ้โหดู ทุกคน ดอกใหญ่มากเอาเห็ดถอบก็มีทุกคนโอ้โห โอ้โหวันนี้ทำไมมันหมานจริงๆดูดิขึ้นข้างบ้านกันเลยทีเดียว ใส่ให้หมดใส่ให้หมดดอกเล็กก็ใส่ให้หมด อือหือ รอน้ำเดือด วัตถุดิบสุกแล้วนะครับลองชิมเลยมา อืมอร่อยแล้วมาเอาข้าวเบือใส่เลยนะฮะ ข้าวเบือใครรู้บ้างว่าข้าวเบือคืออะไรครับผมช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผม ผมว่าคนอีสานนะครับน่าจะรู้กันดีนะครับผม อ่าข้าวเบือคืออะไรทุกคนรู้กันไหม เอ้าหลังจากนั้นนะครับ นี่เลยใบอิตูนะฮะใส่ใบอิตูไปนะครับผม ใส่ไปเยอะเลยจะได้หอมๆนะฮะ อืม หอมมากใบอิตูอีกหน่อยหมดคันไฟ <laughs> คน คนเสร็จแล้วนะครับ ปิดไฟเลยทุกคน โอ้โห เป็นไงมาเข้ามาใกล้ๆตะกล้อง น่ากินไหมดู โอ้โหแกงหน่อไม้ของเราเหนียวเหนียวเนืดเนืด ดู มาตักกินกันเลยทุกคน ดูโอ้ยเห็นแล้วงกเห็นแล้วงก อืมน่ากินมาก หน่อไม้ด้วย อือร้อน <laughs> คลิปนี้เหนื่อยมากเลยทุกคนยกเตาข้ามหมู่บ้านกันเลยทีเดียวยังไงฝากทุกคนนะครับช่วยกดหัวใจช่วยคอมเมนต์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ